น้ำปลาร้าปรุงรสแซ่บสออีสาน สุดยอดน้ำปลาร้าอีสานสูตรพิเศษแซ่บสออีสานเป็นน้ำปลาร้าที่ใหญ่
ว้าวเขาหมายถึงขวดไงพวกปอบสัว
เป็นปลาร้าที่แน่นทำมาจากเนื้อปลาที่อึม
ปาดมาอึมเป็นตะสีกจังโอ้ยปลาแดกปรุงรสบ่แม่นปลาแดกตอนเจ้าเสี่ยวหยังมาสีกพ่อใหญ่
สุดยอดน้ำปลาร้าอีสานแท้สูตรพิเศษ ผ่านการหมักแบบดั้งเดิมของอีสานแท้ 100%ปรุงรสแบบทันสมัย ท่านจะรู้สึกถึงคำว่าแซ่บโหน่งนัวขนาด 400 มิลลิลิตรใช้ปลาร้าแท้ 100%ใช้ปลาร้าที่หมักนานถึง 1 ปีขึ้นไป ไม่ผสมแป้งไม่มีวัตถุกันเสีย ไม่ผสมขี้ปลาทู ไม่เหม็นคาวน้ำปลาร้าต้มสุก 100%มีใบอนุญาตรับรองโดยอย.เก็บได้นานมากกว่า 2 ปีในอุณหภูมิปกติ
น้ำปลาแดกทั้งอื่นเนี่ยมักบ่ฮอดปีเขาก็ต้มตักใส่ขวดบ่สู้ของเฮา
มักโดนกว่า 1 ปี
ได้อาทิตย์เดียวเขาก็ต้มเลยน้ำปลาแดกบางเจ้านี่คือเจ้าผสมแป้งเด้บ่สู้ของเฮา
ไม่ผสมแป้ง
ใส่หม้อละคู่นี่ล่ะของยี่ห้ออื่นนี่ผสมขี้ปลาทูเด้บ่สู้ของเฮาอย่างวะบ่ผสมใส่เป็นวัตถุหลักเลยแหละของเจ้าอื่นนี่สิเหม็นคาวเด้แต่บ่สู้ของเฮาบ่เหม็นเปิดฝาก็บ่ได้กูว่าสิเป็นโฆษณาสุดท้ายละกูเขาจะมาจ้างเขานี่ข่อยเว้าเรียนได้พี่น้อง
สนใจสั่งซื้อที่แซ่บโหน่งนัวหรือโทร 0899364235
ผู้ใดสั่งไปซิมแล้วทักมาบอกข่อยได้นะเป็นแนวไหน